เฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะอีบนบ้านเนี่ย
ไอ้มึงอะไปจัดการบนบ้านมึงจัดการข้างล่างเอง
อีดอก สัตว์ปลาหาพ่อมึงดิ
บอทร่วง
ไอ้ว่ามึงกินก่อนดีกว่า
ไม่เป็นบอทเป็นคนนั่นแหละมันโง่มึง กูว่ากูโง่นะไอ้เหี้ยนี่โง่กูอีก
หมายถึงใครบักซิวนะ
ไม่ไอตัวเมื่อกี้ไงอ๋อบักฮิวเออ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ไม่ว่ากูเก่งกว่ามึงเยอะ
โอ้ชัด
กู ขอโทษ
I need attachments.
กู ก็ติดอยู่กับมาม่าแหละ
กินอะไรนะ
กินมาม่า
โอ้ตายตายตายเดี๋ยวนี้เขากินสปาเกตตี้กัน
เข้าใจคน ไม่ค่อยมีเงินก็ไงมึง
ไม่อาหารเส้นปกติกินสปาเกตตี้เอาไหม
ทำไมมึงดูกระแดะจังเลยวะ
ไม่ก็พาสต้าโอ้กูกินแบบตัวของ
<laughs> กูรำคาญ
มึงรู้ไหมที่มันพูดสปาเกตตี้น่ะ
มึงช่วยบอกกูดิ UI คืออหย่างวะ
มึงถามมันก่อนว่ามันรู้จักหรือเปล่าสปาเกตตี้หน้าตาเป็นยังไง
ไม่โอ้โอ้กินบ่อยแล้วกินจนจำได้อะ แต่ ส่วนมากที่ของกินแต่ของพิซซ่าไอ้พวกคาโบนาร่าอย่างเงี้ยแม่งกินพวกแบบของห้างมาได้วะกินแล้วคันคอ
โอ้ รู้จักอะไรแม่งก็พูดมา <laughs> งัด
ไอ้นี่มึงเข้าข้างกูบอกคุยเอ้ย
กูฟังแล้ว ปล่อยมันเถอะ
กูดูแล้วมึงน่าจะเสียเปรียบไง
ให้มันพูดไปเถอะมึง วันนี้เพื่อนอาจจะเครียดมากเกินไป
อืม
แล้ววันนี้มึงไปไหนมามึงทำงานเหรอ
ไม่วันนี้ไปกินไปออกเดทกับนัดมาวันนี้
อ๋อ ว่างเหรอพวกมึงเนี่ย
อืม
ว่างแล้วนัดอยู่ๆก็
ว่างเลย
ถามว่ากินอะไรบอกนัดอยากมันอยากกินกูอ่ะ
เบื่อไว้อ่ะ กูอยากว่างมั่ง กูแยกได้ปะวะมึงที่กูทุกวันนี้ที่กูฟังอยู่คือแยกได้ไหม
เฮ้ย โอ้โหกิน
เฮ้ยเอาวะ
กูไม่รู้
ความหวังเลยบอกเลย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเคลียร์หน่อยข้างหลัง
เฮ้ยเฮียมีคนยิงกู
ยิงให้เหมือนบอทยิงให้เหมือนบอทนะ
ข้างในวะ เออ
เฮ้ยเฮียหลายตัวจังวะ
มันเป็นบอท
ไอ้เฮียบอทมันยิงกันอีเวน
โอ้ย
หาอะไรทำอะไรเพื่อนกูฮะ อะไรอะไรยังอ่อนหาครับผมหาที่สังเกต
เฮียเพื่อนกูน็อก
แม่ง เฮ้ยนัด ไม่โทรมาพอดีว่ะ
คิว กูยิงโคบมึงอยู่
เว้ย
กูโมกแล้วกูโมกให้มึงแล้ว
แล้วเดี๋ยว
มึง ช่วยกูด้วย ไอ้เฮียมันเยอะมากเลย
เมื่อกี้ขอโทษว่ะคุณน็อกแบบโง่ๆ
อยู่ตรงนี้นะ
Marked a location.
มีอยู่บนบ้านมึงอะชัด
ตัว
จริงเหรอ
บอกเฮ้ยชัดไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลยลุงตาม
ไม่แป๊บนึงใจเย็นเพื่อน
ไปเลย
ให้กูเหรอมา
เออไปก่อนเออไปตามหลัง
อุ้ยเฮีย
อุ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้เหี้ยแม่ง
เฮียสัตว์เดี๋ยวเฮ้ยเอาไงวะอีบนบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ไอ้มึงอะไปจัดการบนบ้านมึงจัดการข้างล่างเอง
อีดอก สัตว์ปลาหาพ่อมึงดิ
อูป่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ดาที่มันเกิดขึ้นมา
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง บังงัดปาระเบิดโดนกู
แบบระเบิดโดนมึงก็เหี้ยแล้ว
เออมึงอะปลาผิดมันอยู่ไหนแล้ว
เอาอีเหี้ยเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
เอ้ย
กูเองเพื่อนกูเอง
บังงัดแม่ง มึงเคยนะกูผิดหวังเลยว่ะจริง
อุ้ยอุ้ยอีดอก
นะช่วยกูหน่อยเพื่อน
ส่วนมึงก็
มาแล้ว
ทำให้กูผิดหวังอยู่เรื่อย ใครปาระเบิดวะ
กูปาสโมกให้
ไอ้โอ้เทคนิคไหนว่าปาระเบิดควันไว้ข้างบน
กูรักมึง
สวยสวยสวย
เฮ้ยเห็นไหมกูมีประโยชน์อยู่แป๊บนึง
เยี่ยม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 
ตรงไหนที่
เดี๋ยวกู
เฮีย
ดีวะ
ปาระเบิดมือเป็นลงไปชั้นหนึ่ง
แป๊บนึง เดี๋ยวกูกำลังไปกูกำลังไปไอ้เติ้ลมึงไปไหนเนี่ย
Marked a location.
ยิงกูไม่อยู่ไงมันอยู่ฝั่งนู้น
โอเคโอเค ได้
กูกำลังไปกูกำลังไป
ไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ย
ความยาแป๊บ
อีเหี้ยอีเหี้ย บักไหน
ตอนไหนวะ นัดชุบกูได้ตรง
แค่ปักไหนวะ โอเคโอเคเดี๋ยวมึงความยามึงเข้มแข็งไว้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มึง
Watch out!
เยอะเลย
ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง
ตายตายตาย
โดดลงมาชุบกู
กูช่วยเองนะ
อุ้ยอีดอกอี
ไม่ต้องสนใจกู
อยู่ตรงไหน
ดอก
Watch out!
ทันแล้วกูตามหลังมึง
Watch out! Watch out!
ไม่ทันแล้วพวก
เหี้ย
กูคุมกองมาได้อยู่
คุ้มกอง
คุ้มกอง คุ้มกองเออคุ้มกองเออ
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
เนี่ยแม่งจริงนี่สามัคคีกันบังสัตว์
กูว่าแล้วกูเห็นหัวมันไม่น่าเดินไปเลย
อยู่ตรงไหนวะ
นั้นระวังขวามีอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะ
มีนัดข้างหน้าเลย
อิวมึงอยู่ไหนเนี่ย
เออ ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วสวย
ตายหมดตายหมด
มึง
โอเค
มีมาแก้แค้นมาให้กู
ได้เลยเฮ้ยมึงกินข้าวก่อนก็ได้
ใครกินข้าวกูกินอยู่นะ
มึงกินข้าวเหรออ๋อโอเคโอเค
มีตัวอยู่
กูกินมาม่าเพื่อน
NW ทิว
อ้าวเฮียเฮ้ยเพื่อนกูหลบได้ว่ะ
ไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
กูหลบได้ดีแล้วกูหลบได้ดี
เฮ้ยเฮียหลบได้เฉยเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
ออกไปนะ
แล้วใครมันมาตีกันตอนนี้
มึงออกไปมึงจะ
มึงก็ชุบกูดิ
เข้ามา เปียกเดี๋ยวมัน
มันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตลกชิบหายไอ้เหี้ยโดนปุ๊บเข้ารูต้นไม้เลยแบบ
มากูตายเลย เออแม่งกูรอดคนเดียวอะเข้า
เห็นกูหรือเปล่าเห็นกูหรือเปล่ามกมาหน่อย
ไอ้นี่มางั้นออกไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกไปดิเออไอ้เหี้ยโง่ออกไปเอากลับมาก่อน
ฉัดบอกกูต้องออกไปเดี๋ยวโทษฉัดเลย เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
อะไรมากูชุบได้ชุบได้
มึงทำไมแกล้ง อย่างนี้
เดี๋ยวมึงรอดูกูยิงมันแตก
เฮ้ยมึงมันมีสองตัว
เดี๋ยวไม่ได้กูชุบทันกูกะเวลาไปแล้ว มาทันหรอกมึงวิ่งมาเดี๋ยวดูเข้าระยะยิงกูเมื่อไหร่ตายกูบอกเลย
มึงระวังข้างๆข้างนี้ เหี้ยกูบอก